ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะคือวันที่ 10 กรกฎาคมมันมีกรณีผู้ชายคนหนึ่งนอนตายในสวนปาล์มปรากฏว่าถูกยิงเสียชีวิตซึ่งเรื่องนี้เนี่ยยังคงเป็นปริศนาว่าใครเป็นคนฆ่าเขาแต่ว่าเบื้องต้นค่ะเราได้กล้องวงจรปิดที่บันทึกหลักฐานโดยเฉพาะทั้งเสียงที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยย้อนกลับไปช่วงเวลา 18:59 น.กล้องวงจรปิดนะคะจับภาพนี่อันนี้เป็นภาพของบ้านคุณสังวนนะเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจุดมันห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ1 กิโลเมตรเลยได้ยินเสียงปืนชัดเจนค่ะ จะได้ยิน2นัดนะคะปึ้งๆลักษณะคือกระเทือนนะคะกล้องวงจรปิดกระเทือนหลังจากนั้นค่ะ สองทุ่ม26 กล้องวงจรปิดตัวเดียวกันของบ้านอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะเห็นว่ามีไฟรถจักรยานยนต์ของหญิง น้องหญิงเนี่ยเป็นเพื่อนของคนตายขับมาแจ้งทางอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหลังนี้ล่ะค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยธวัชชัยมันรถล้มผู้ใหญ่บ้านก็เลยรีบส่องไฟกบมาแล้วก็พยายามที่จะตามหาและแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
ค่ะ
คนล้มรถอยู่ในที่รถไฟเนี่ย ไปไหน ตามรถไป ไปไอ้น้องหญิงออกหน้าเลย เดี๋ยวอยู่รถเลยอ่ะ เดี๋ยวพ่อไป ตามรถไปกันนั่นเลย เว้ยไม่ต้องไปอะไรอยู่ไม่ ไปรถมาไปอยู่
นี่แหละค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ไปตามหาไปดูศพของผู้ที่เสียชีวิตก็คือธวัชชัยเมื่อคืนนี้มีรายงานว่าตำรวจสภ.คีรีรัตน์นิคมมีการออกหมายจับคนที่ก่อเหตุได้ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 11 นะคะชื่อว่าจักรพงศ์ความผิดก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเบื้องต้นจับกุมตัวได้แล้วอยู่ระหว่างการสอบสวนแล้วก็ค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะอาวุธปืนที่ใช้เนี่ยค่ะจักรพงศ์ค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่านักข่าวตามเรื่องนี้แล้วก็ดูว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการดำเนินการอย่างไรกับฝั่งของจักรพงศ์บ้างเห็นบอกว่าส่งตัวฝากขังตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณ 8 โมงเศษๆนะคะหลังจากคุมตัวตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแต่ในเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลที่ตำรวจได้รับเนี่ยคือเจ้าตัวไม่พูดอะไรเลยอะ
ค่ะ
ปฏิเสธอย่างเดียวแต่ในหลักของการสืบสวนรวมไปถึงพยานหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลหรือพยานวัตถุในที่เกิดเหตุมันตรงกันค่ะว่าส่วนของจักรพงศ์เนี่ยคือผู้ต้องหา ซึ่งประเด็นและปมต่างๆเนี่ยเบื้องต้นนะตำรวจคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดแต่จักรพงศ์ยังคงปฏิเสธอยู่ทีนี้เราไปถามคนหนึ่งค่ะก็คือนายจีรศักดิ์ซึ่งเป็นอดีตพ่อตามือยิงบอกจริงๆแล้วเนี่ยมือยิงคนนี้เป็นขาใหญ่เลยนะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่และมีปืนด้วยแล้วลูกสาวอ่ะเคยคบด้วยแต่ต้องเลิกเพราะว่ามือยิงอ่ะไม่เลิกยุ่งกับยาเสพติดฟังเสียงค่ะ
ลูกเขยผู้ช่วย
เออเออ
ขายยาในพื้นที่เลยวิภาวดีคีรัตด้วยนะ
เออ เออสองอำเภอเลย
จริง สองอำเภอเลยเขาตามจับ
โอ้แสดง โอ
เมื่อก่อนพ่อรู้ว่าพ่ออยู่
้ เออเออเออแสดงว่าเป็นพ่อค้ารายใหญ่เลย
เขา ตำรวจจะจับหลายครั้งเลยจับแล้วพ่อบอกว่ามันไม่อยู่แล้วมันเลิกกันแล้วลูกสาว
อ๋อเราก็เลยอยากให้ลูกสาว
ไม่เป็นหา
ทีนี้ทางฝั่งของคุณเสาวนีหรือว่าน้องหญิงแฟนของคนตายเนี่ยก็เปิดเผยนะคะว่าธวัชชัยคนตาย รู้จักกับจักรพงศ์นะคือเป็นเพื่อนกันแต่ว่าเธอก็ไม่รู้หรอกว่าสนิทกันมากน้อยขนาดไหนมีการพูดถึงเรื่องของเรื่องทุเรียนด้วยส่วนที่ว่าปมเรื่องยาเสพติดอันนี้เธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
มาทราบตอน7-8 โมง
อืม2 ทุ่ม ของเมื่อวานนะ อืมทราบจากใครยังไงครับพี่
น้องที่อยู่ด้วยกัน
อืม เขาบอกเราว่ายังไงบ้าง
บอกว่าพี่ลายเสียแล้ว
อืม แล้วตอนนั้นเขาเล่าให้ฟังไหมว่าเขาไปทำอะไรยังไงถึงถูกยิงเสีย
ไม่
อืม แล้วพี่เข้ามาที่จุดเกิดเหตุไหมพี่
ไม่ได้ไป
ทำไมไม่ไป
ก็รอที่ห้องนึกว่าน้องเขาพูดเล่น
อ๋อเรานึกว่าน้องพูดเล่น อืมตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างพี่ เรายังทำใจได้บ้างหรือยังพี่
ได้
อืม โอเค
เธอก็บอกว่าช็อกเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งรู้จากทางผู้สื่อข่าวนั่นแหละก่อนหน้านี้เรื่องของกรณีที่เกิดขึ้นว่ามันมีความพัวพันกับเพื่อนของแฟนของเธอนับจากนี้ก็ฝากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยตรวจสอบแล้วก็จัดการค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของยาเสพติดยังไงเดี๋ยวตำรวจต้องตามให้เจอถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยนะคะคุณผู้ชม